พระตำหนักดอยตุงล้ำค่า สมเด็จย่าเป็นมิ่งขวัญ เผ่าพันธุ์หลากหลาย มากมายชาดี งามสดสีซากุระบาน คำขวัญอำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย อำเภอแม่ฟ้าหลวง มีพื้นที่ทั้งหมด หกร้อยสี่สิบเอ็ดจุดสี่ ตารางกิโลเมตร มีอาณาเขตติดต่อทางทิศเหนือ ติดต่อกับรัฐฉาน สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ทิศตะวันออก ติดต่อกับอำเภอแม่สาย และอำเภอแม่จัน จังหวัดเชียงราย ทิศใต้ ติดต่อกับอำเภอเมืองเชียงราย จังหวัดเชียงราย ทิศตะวันตก ติดต่อกับอำเภอแม่อาย จังหวัดเชียงใหม่ และรัฐฉาน สาธารณรัฐแห่งสหภาพเมียนมา ลักษณะภูมิประเทศ ภูมิประเทศส่วนใหญ่เป็นภูเขาสูงสลับซับซ้อน และที่ราบระหว่างเชิงเขา โดยมีความสูงเฉลี่ยประมาณ เก้าร้อย ถึง หนึ่งพันสองร้อย เมตร จากระดับน้ำทะเลปานกลาง อำเภอแม่ฟ้าหลวงมีประชากรทั้งสิ้น เจ็ดหมื่นเจ็ดพันสามร้อยสอง คน ประกอบด้วยกลุ่มชาติพันธุ์ที่หลากหลาย โดยมีกลุ่มชาติพันธุ์หลักได้แก่ ไทยพื้นถิ่น ไทยเชื้อสายจีน และกลุ่มชาติพันธุ์อื่นๆ ได้แก่ ชนเผ่าอาข่า ชนเผ่าลาหู ชนเผ่าไทยใหญ่ ชนเผ่าม้ง ชนเผ่าเย้า ชนเผ่าลีซอ เป็นต้น โดยประชากรในพื้นที่ส่วนใหญ่จะประกอบอาชีพเกษตรกรรมและปศุสัตว์เป็นหลัก ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแม่ฟ้าหลวง จังหวัดเชียงราย ภายใต้การบริหารงานของ นายรัฐเขต เชื้อมหาวัน ผู้อำนวยการศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัย อำเภอแม่ฟ้าหลวง ขอสรุปผลการดำเนินงาน โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ ตามแบบโครงการหลวง เพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนบนพื้นที่สูง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดังนี้ บุคลากรที่เข้าร่วมโครงการ จำนวน สิบเอ็ด คน ดังนี้ กิจกรรมที่ดำเนินการประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้า โครงการ ดังนี้ โครงการส่งเสริมการปลูกไม้ยืนต้น บ้านเราสิบ หมู่ที่สาม ตำบลแม่สลองนอก เกษตรกรตัวอย่างจำนวน ห้า ราย แปลงสาธิตจำนวน สาม แปลง ได้รับการสนับสนุนไม้ผลจำนวน แปดร้อยแปดสิบ ต้น โดยแบ่งเป็นต้นกล้าแมคคาเดเมียจำนวน แปดสิบ ต้น ต้นกล้าทุเรียนจำนวน หนึ่งร้อย ต้น และต้นกล้าเงาะจำนวน เจ็ดร้อย ต้น โครงการพัฒนาความรู้กลุ่มผู้ปลูกกาแฟพันธุ์อาราบิก้า และปลูกไม้เสริมร่มเงา บ้านธาตุ หมู่ที่สี่ ตำบลแม่สลองนอก เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบห้า ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน ห้า ราย ได้รับการสนับสนุนเมล็ดพันธุ์กาแฟพันธุ์อาราบิก้าจำนวน สาม กิโลกรัม และต้นกล้าพันธุ์มะม่วงจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบ ต้น โครงการส่งเสริมการปลูกทุเรียนบ้านอาแบ หมู่ที่เจ็ด ตำบลแม่สลองนอก เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบห้า ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน สาม ราย ได้รับการสนับสนุนต้นทุเรียนจำนวน สองร้อย ต้น โครงการส่งเสริมการปลูกแมคคาเดเมีย ซ่อมเสริมอะโวคาโด บ้านอาแหละ หมู่ที่สอง ตำบลแม่สลองนอก เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบห้า ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน ห้า ราย ได้รับการสนับสนุนต้นแมคคาเดเมียจำนวน หนึ่งร้อย ต้น ให้แก่เกษตรกรบ้านอาแหละ เพื่อปลูกซ่อมเสริมต้นอะโวคาโด โครงการส่งเสริมการปลูกซ่อมเสริมต้นอะโวคาโด บ้านแม่จันหลวง หมู่ที่สิบ ตำบลแม่สลองนอก เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน ห้า ราย ได้รับการสนับสนุนต้นอะโวคาโดจำนวน หนึ่งร้อย ต้น ให้แก่เกษตรกรเพื่อปลูกซ่อมเสริมต้นอะโวคาโด โครงการส่งเสริมการปลูกผลไม้บ้านแม่คำน้อย หมู่ที่สิบแปด ตำบลเทิดไทย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบ ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน สอง ราย ได้รับการสนับสนุนไม้ผลยืนต้นจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบสาม ต้น ได้แก่ ต้นกล้าลำไยจำนวน เจ็ดสิบ ต้น ต้นกล้ามะขามยักษ์จำนวน สามสิบห้า ต้น และต้นกล้าเงาะจำนวน สี่สิบแปด ต้น โครงการการปลูกกล้วยบ้านขาแยง บริวารบ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน ยี่สิบ ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน หนึ่ง ราย ได้รับการสนับสนุนหน่อกล้วยจำนวน สี่ร้อย หน่อ โครงการการแปรรูปชาอัสสัม บ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย โครงการการเสียบยอดต้นอะโวคาโด บ้านจะทอ บริวารบ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย เกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการจำนวน สามสิบห้า ราย เกษตรกรตัวอย่างจำนวน สอง ราย ได้รับการสนับสนุนยอดพันธุ์อะโวคาโด พันธุ์บูธเจ็ด และพันธุ์แฮช จำนวน สองร้อยห้าสิบ ยอด โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้ตามแบบโครงการหลวง เพื่อพัฒนาศักยภาพชุมชนบนพื้นที่สูง ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ จำนวน เก้า โครงการ ดังนี้ โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูกผักหวานป่า บ้านเหล่าสิบ หมู่ที่สาม ตำบลแม่สลองนอก เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางรุจิกร กองแก้ว เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูกไม้เสริมร่มเงาให้กาแฟ บ้านธาตุ หมู่ที่สี่ ตำบลแม่สลองนอก เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวศิลา ศรีวรรักษ์ เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูกและรักษาต้นทุเรียน บ้านอาแบ หมู่ที่เจ็ด ตำบลแม่สลองนอก เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาววาสนา วิริโยราน เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูกและวิธีการดูแลต้นแมคคาเดเมีย บ้านอาแหละ หมู่ที่สอง ตำบลแม่สลองนอก เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนางสาวนฤมล สิงห์ตื้อ เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องเศรษฐกิจพอเพียง บ้านแม่จันหลวง หมู่ที่สิบ ตำบลแม่สลองนอก เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายภานุพงศ์ ดวงมโน เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการขยายพันธุ์ไม้ผล บ้านแม่คำน้อย หมู่ที่ สิบแปด ตำบลเทิดไทย เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบแปด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายณัฐพงษ์ เหลี่ยมกุมาร เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการปลูกและดูแลกล้วย บ้านขาแหย่ง บริวารบ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย เป้าหมายจำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเจ็ด มีนาคม สอง พันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายคาวี ทิมาชัย เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการแปรรูปชาอัสสัม บ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย เป้าหมาย จำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายนันทกร ชมพูชนะภัย เป็นวิทยากร โครงการถ่ายทอดองค์ความรู้เรื่องการทำปุ๋ยหมักบ้านจะทอ บริวารบ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย เป้าหมาย จำนวน ยี่สิบ คน ดำเนินการเมื่อวันที่ สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยมีนายรณกิจ รินนายลักษณ์ เป็นวิทยากร โครงการสนับสนุนอื่นๆ ประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด จำนวน เจ็ด โครงการ ดังนี้ โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านอาแบ หมู่ที่เจ็ด ตำบลแม่สลองนอก โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านอาแหละ หมู่ที่สอง ตำบลแม่สลองนอก โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านแม่คำน้อย หมู่ที่สิบแปด ตำบลเทิดไทย โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านขาแหย่ง บริวารบ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านจะทอ บริวารบ้านแสนเมืองโก หมู่ที่สอง ตำบลเทิดไทย โครงการจัดหาระบบผลิตน้ำดื่มสะอาด บ้านเลาสิบ หมู่ที่สาม ตำบลแม่สลองนอก อยู่ระหว่างการดำเนินการ